ไอ้ก๊อฟ เอ็งเอากล้องในหมวกมาให้พี่เถอะ
ถ้าผมไม่ให้อะ
เอ็งเชื่อพี่ก๊อฟ พี่จับอย่างเงี้ยมาหลายครั้งแล้วเว้ย สุดท้ายพวกเสียมันก็หลุด นะเอ็งเอามาให้พี่ จบ เชื่อพี่
ถ้าผมไม่ให้แล้วพี่จะยิงผมเหรอ
คงงั้นเหรอวะ เฮ้ยไอ้ไก่
Real Fake โคตรปลอม ทุกวันจันทร์เวลา2ทุ่มดูได้ที่วิวเท่านั้น
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ